ท้เองีสุดอ้ลูมันังเกิดเกิดนอยได้เงินเกิดคนห้อยได้รอกทิ้งเกียิกยร์ว่ใช้ตัวทำไปงั้นเต็มยรวยๆอ๋อโปรยีโก้ประธานพอให้ท่านคู้กำกับได้ทีมงานทิมงีมรวยเลยใช่ใช่ وانا قاب هي تو